ตั้งไกลยังไม่จบเลยหัวขบวนจะถึงแล้วท่านผู้ชมอันนี้เป็น อ้าวเป็นบ้าน ตลาดเลี้ยงสวัสดีครับเป็นขบวนที่สวยงามมากเลยโอ้โห ดูสิประหยัดพลังงานด้วย <laughs> เยี่ยมมากเลย ขบวนคุณยายสวยงามมากเลย เป็นของบ้านบะของเรา คัดแยกขยะลดภาวะปลูกป่าลดโลกร้อนกีฬายาวิเศษมีคำขวัญทุก คันเลยนะครับดูป้าย สวัสดีครับดีใจดีใจมากเลยเนาะ ดูสิรถก็มี ผักปลอดสารปลูกผักกินเอง ขบวนแต่ละขบวนสวยงามจริงๆนะครับหาวัสดุได้จาก พืชผักสวนครัวเรานี่เองมีแตงมี ผักพืชสวนครัวทุกอย่างนะครับเกษตรอินทรีย์ชีวิตชีวีปลอดภัย สุดยอดจริงๆ ประเพณีโคม ประเพณีลอยโคมของ ตำบลบะของเรานี่เองโอ้ยสุดยอดจริงๆคำขวัญป้ายสวยๆงามๆมากเลย อันนี้บ้านหนองตาใก้ของเรานี่เองสวยงามไม่แพ้กันเลยสวยจริงๆ หมู่สองบ้านตาใก้น่ารักจริงๆนะครับขบวนยาวถึงนู่นนะผู้ชมอยู่ที่โรงเรียนบ้านบะแต่ปลายทางอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบะของเรานั่นเองไกลแสนไกลสองกิโลกว่าๆแต่ทีมขบวนก็เดินกันอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเลยสุดยอดจริงๆอันนี้ขบวนก็มีเหมือนเดิมมีข้าวเหนียวมีอาหารกับแกล้มสุดยอดจริงๆโอ้ดีใจครับ เหนื่อยเมื่อไหร่พร้อมรับประทานเมื่อนั้นทันที <laughs> อันนี้ขบวนเทียนแห่พรรษามีเพลงประกอบด้วยสวยงามจริงๆดูสิมีโอ้หลากหลายบรรยากาศเหลือเกิน เนี่ย ขบวนนี้ก็มีขบวน ขนม อันซอมกระบองด้วยอุ้ยมีคุณยายดูปฏิบัติสาธิตการเลี้ยงหม่อนไหมมีผ้าไหมสรงมีผ้าไหมมัดหมี่โอ้โหพืชผักสวนครัว อันนี้ก็จะมี เอ่อ ก็จะมีรถม้าซึ่ง มาร่วมขบวนอย่างสวยงามทีเดียวสวัสดีค่ะโอ้ขบวนม้าสวยงามบ้านโคกสะอาดน่ารักจริงๆเลยครับบ้านโคกสะอาดมีม้ามาร่วมขบวนพาเหรดด้วยอย่างสวยงามทีเดียวท่านผู้ชมตอนนี้ขบวนกำลังจะเข้าไปสู่ องค์การบริหารส่วนตำบลอีกสักครู่หนึ่งคงได้เห็นบรรยากาศการแข่งขันกีฬาแล้วก็การแสดงสวยงามอลังการมากท่านผู้ชมอันนี้จะมีขบวนของ ปั่นจักรยานปลูกต้นไม้วันนี้น่ารักจริงๆเลยสิกลุ่มลดโลกร้อนน่ารักจริงๆ สวัสดีครับโอ้ยินดีสวยงามมากเลยจะมี ขบวน พืชผัก ปลอดสารด้วยโอ้ยเยี่ยมจริงๆเลยนี่ก็ขบวนสวยงามทุกทั้งนั้นเลยนะครับนี่กล้วยมีนำเสนอมีผักพืชมีพริกมีมะนาวหลากหลายอะไรหลายอย่างมีกบมีอะไรแสดงโชว์เนี่ยประทับใจกบเหลือเกินโอเคขบวนสวยงามมากเลยเนี่ยดูสิ มีต้นกล้วยบ้านโคกสะอาด อลังการมากเลยโอ้ยมีมะนาวมะกรูดอืมนี่ก็มี ข้าวมีพืชผักสวนครัวมีกล้วยมีแตง เมนูพร้อมฝั่งนี้ก็จะเป็นขบวนฟ้อนรำสวยงามมากเลยโอ้โห สวยจริงๆเลย เนี่ยบรรยากาศ โอ้ สวยงามอลังการมากท่านผู้ชมน่ารักจริงๆริ้วสวย โอ้ สวยจริงๆ โอ้สวยงามมากเลย โอ้เนี่ยมีขบวนด้านนู้นก็มีด้วย เนี่ยผู้ชมบรรยากาศคึกคักมากเลย มีมะนาวมีกล้วย และมีคนฟ้อนรำด้วย
ใจพี่นักหนาเจ็บปวดในใจพี่นักหนาที่สองพี่นางของเรากูแม่นางของความ
อันนี้ขบวนบรรเลงเพลงบ้านหนองไผ่ท่านผู้ชม บ้านหนองไผ่ก็สวยเหลือเกินไม่แพ้ขบวนอื่นๆใดเลยครับเป็นขบวนบ้านหนองไผ่นะครับมีการมีถ้วยนะครับ มีขบวนมีถือถ้วยมาประกอบการเดินพาเหรดด้วยสวยงามทีเดียวท่านผู้ชมตอนนี้ ขบวนกำลังจะเข้าสู่ ถนนสู่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ อลังการสวยงามมากๆเลยเป็นขบวนของเอ่ออะไรเนี่ย เป็นขบวนของ โรงเรียนบ้านปริงนะครับกำลังเอ่อเดินมาปิดปิดท้าย ด้วยขบวนบ้านปริงนะครับสวยงามจริงๆเลย ขบวนบ้านปริงเนาะสวยงามปิดท้ายรายการนะผู้ชม